ฮ่าโดราเอมอนตอนเปลี่ยนบ้านเป็นรถไฟเที่ยวดึก
แหมสุดยอดไปเลยละนะ ทริปที่ไปกับรถไฟ Emerald Train อะพอมองออกไปนอกหน้าต่างก็จะเห็นแสงไฟในเมืองพุ่งเป็นเส้น เหมือนได้บินไปในทะเลดาวเลยล่ะ ไหนจะ dinner time ที่สายจะได้อารมณ์สไตล์ antique อาหารฝรั่งเศสแบบ full course ก็มาจากร้านสุดหรูล้วนๆพอทานอาหารเสร็จก็ได้อาบน้ำจากฝักบัวร้อนๆ ผ่อนคลายสบายๆ เหมือนอยู่ในโรงแรมชั้นหนึ่ง5 ดาว 10 ดาว
อาหารน่ะ full course ด้วยเหรอแบะ
ดีจังเลยนะได้อาบน้ำบนรถไฟด้วย
โดราเอมอนพวกเราก็ไปกันบ้างเถอะ
เออนั่นน่ะสินะ
สงสัยถ้าจะยาก
จะอะ เออเออ
ตั๋วรถไฟ Emerald Train น่ะเป็นตั๋วแบบแพลตินัมที่มีแต่บริษัทท่องเที่ยวชั้นหนึ่งเท่านั้นถึงจะได้มานะ พูดง่ายๆ คนธรรมดาอย่างพวกนายไม่มีบุญได้นั่งแน่นอน
โอ้ยดูถูก
ส่วนฉันจะนั่งเมื่อไหร่ก็ได้เพราะพ่อฉันมีเส้นฉันรวยสักอย่าง
เฮ้ย
เนี่ยนะ ปลายทางคือเกาะคาโกชิบะในคิวชู ก็เลยได้ว่ายน้ำเล่นที่ชายหาดอิบุซึกิจนหนำใจไปเลย
ไปเลยไปเลยโหดีจังเลยนู่นน่ะ รถไฟเห็นเปล่า
ดีจังเลยนะ
อืม
Emerald Train ดีจังเลยมีรถไฟตู้นอนด้วยอ่ะ
อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืมอืมนี่โนบิตะถ้าไม่รีบกินนะเดี๋ยวไอติมมันละลายหมดนะ อืมอืม
ดีละ
อืมเออ
ฉันจะลองขอแม่ดู
เอาเออ
อ่ะกินซะฉันยกให้อ่ะ
เอ้ยเอาอุ้ยเยอะอุ้ย เดี๋ยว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 ที่โนบิตะ เอาไปเถอะละเอาก็เอาแฮะเอาเถอะการได้ลองทำอะไรบ้างก็เป็นเรื่องสำคัญนะมั้ง
Emerald Toilet คืออะไรเหรอ
รถตู้นอนไงฮะเป็นรถด่วนได้ใช่ไหมฮะเอาแบบที่ถูกที่สุดก็ได้นะแม่นะเนาะ
แล้วทำไมต้องสิ้นเปลืองเงินทองเพื่อไปนอนบนรถไฟด้วยล่ะ
เอา
ถ้าอยากนอนที่แปลกๆก็ไปนอนในห้องเก็บของซะ
เอาฮะ
แล้วถ้าจะว่ายน้ำก็ไปว่ายที่สระเถอะ
ไงงั้นน่ะ ไม่ได้อยากนอนในห้องเก็บของสักหน่อย
อ้าวเดาไม่ผิดว่าต้องเป็นอย่างนี้นะ ดีละ คืนนี้นะมานั่งกันเถอะ
ฮะ จะเอา Emerald Train ออกมาอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้สิ
โดราเอมอนมืดแล้วนะ
<laughs> โอเคโอเคงั้นมาเริ่มกันเลยนะ ฮึบนี่
แปะอะไรไว้อะ
<laughs> เอาเฮอะนะเฮอะนะเฮอะนะฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่บอก
อยู่นี่อยู่นี่ อะไรอะชุดรถไฟตู้นอนฮ่าฮ่าเอาเจ้าเนี่ยไว้ตรงนี้ นี่นี่
อะไรของเขา
ใส่หมวกตรงนี้อย่างนี้ฮ่าฮ่าปุ่มกดตรงนี้
อะไรเนี่ย
นี่ละรถไฟขบวนนี้กำลังเคลื่อนตัวในอีกไม่ช้า
ขบวนรถไฟ
ปั๊บชับนั่ง
อย่าบอกนะ
นี่
ว่าจะเล่นตีต่างนะ ไม่เอานะแบบเนี้ยฉันไม่ใช่เด็กอนุบาลสักหน่อยจะได้ขับรถไฟติ้งต่างอะโดราเอมอนพอเธอหน้าอายจะตายไปอะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ดูก่อนดูก่อนเฮ้ย
อะไร
ม่อนซะอย่าง
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ จะบ้านสั่นหมดเลย
เช็คด้านหน้าปลอดภัย เช็คด้านซ้ายปลอดภัย ตู้นอนด่วนพิเศษสายโนบี จะเคลื่อนขบวนแล้วชึกชักชึกชักเลย
โดราเอมอน ทำไมบ้านมันสั่น
ฮ่าลองมองไปนอกหน้าต่างสิ
ฮะ เฮ้ย บ้านกำลังเคลื่อนที่
ไปแล้วไปแล้วเห็นไหม
แบบนี้ชนแน่ชนแน่
เออนะไม่หรอกนะไม่หรอก ตอนนี้นะบ้านพวกเราอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่เรียกว่ามิติที่สี่ ก็เลยทะลุผ่านไปได้อย่างปลอดภัย
จริงเหรอ
อืมเออ
โอ้ยตกใจแทบแย่
นี่ว่าแต่ว่าอยากจะไปไหนเล่าไปได้ทุกที่นะจะบอกให้
งั้น ไปทะเล เอาทะเลแล้วกัน
รับทราบ รถนอนด่วนพิเศษขบวนนี้จะไปจอดที่ทะเลนะครับ
เย้
ไปวิ่งบนรางกันเถอะ
ว้าว วิวไหลผ่านตาไปเรื่อยๆเลย แล้วนั่นอะไรอ่ะ
อ๋อ นั่นนะรถรางบรรทุกสินค้านะสิมีไว้เพื่อขนส่งสิ่งของต่างๆ
ฮะนี่โดราเอมอน
อะไร
เทียบกับรถไฟของจริงแล้วใครเร็วกว่ากันน่ะ
โอเคเร่งความเร็วเลย นี่แซงแซง
พยายามเข้าบ้านสุด love โดราเอมอนอย่าให้แพ้นะ
โอเคเต็ม speed ไปเลย ไปโลก
ชัยโย
ฮ่าฮ่า
ชนะแล้วชนะแล้
ฮ่า ฮ่า
ว
ฮ่าฮ่า
อืม เขาก่อสร้างอะไรกันหรือไงเนี่ยฮะ
ดึกป่านนี้ยังกวนใจกันอีกเนี่ย
สวยจังเลยนะ
อืม
เหมือนได้บินไปในหมู่ดาวเลย
อืมใช่ใช่จริงด้วยเนาะ <laughs> เอาเออ
เดี๋ยว อ้าว เฮ้ย
คือ
<laughs> คือว่าท้องฉันหิว
คือ
ไม่มีพี่สาวเข็นรถขายข้าวกล่องหรือน้ำมาด้วยเลย
อ๋ออ๋ออ๋อช่วยไม่ได้อะเนาะ
มีเหรอ
ตุงจุงขออภัยที่ให้รอนะคะ
จะอะฮะอุ้ย
รับบะหมี่ถ้วยของขึ้นชื่อของบ้านโนบิไหมคะ อ้าวเชิญค่ะ
ว้าวขอบใจนะ เออแล้วน้ำร้อนล่ะ
น้ำร้อนหาได้ที่รถตู้เสบียงนะคะ
รถตู้เสบียงเหรอ
เชิญค่ะ เจ๋งไหมเจ๋งไหมเจ๋งไหม
อืมเจ๋งมาก <laughs> นั่นน่ะดิ
ได้บรรยากาศดีเนาะแบบนี้เห็นมาก อร่อยอร่อยอร่อย
อืม หืม เมื่อกี้เสียงหวูดมันก็ดังไปแล้วนี่นา มันน่าจะหมดขบวนแล้วอาจารย์ ว้ายบ้านคนวิ่งได้
อืม เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
เป็นอะไรไปคะคุณ
เสียงก่อสร้างดังจนนอนไม่หลับเลยเดี๋ยวผมต้องไปซื้อของหน่อยละ
อร่อยจังเลยเนอะอืม
ร้านปิดหมดแล้วมั้งคะ
ตู้ขายอัตโนมัติก็ยังมีอยู่นะ
โอ้
จะอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วต้องรีบหยุดรถไฟแล้ว
แย่แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
โดราเอมอนรีบเบรกเร็ว
เดี๋ยว เอากำลังรู้แล้วนะ อย่าเบรกเบรก
เยอะเยอะ อ๋อ อุ้ยเจ็บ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 นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันหิ่งห้อยเหรอเอ๊ะ เฮ้ย แม่จ๋า บ้านเราตั้งอยู่กลางภูเขาเลยอะ
พูดอะไรของคุณกันคะละเมออยู่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องหาอะไรกินหรอกรีบนอนได้แล้วค่ะ
เอรู้จะละเมอไปจริงๆนะเนี่ย นั่นสิจริงด้วย บ้านจะมาอยู่กลางภูเขาได้ยังไงอะ เวลาแบบนี้นอนดีกว่า
อืม
เป็นไง
ออกรถต่อได้แล้ว
โอเค
อืม
เฮ้ย อืม <laughs> เห็นภูเขาแล้ว มีภูเขาแล้ว นี่โนบิตะถึงทะเลแล้วนะอ่ะเหรอ อ้าวโถเอ้ย แอบหลับคนเดียวแฮะเอ้ย ปูนปูนสุดสายแล้วถึงทะเลแล้วครับ นี่โนบิตะโนบิตะตื่นได้แล้วโนบิตะตื่นดี
เฮ้ ย
ถึงปลายทางแล้วไปว่ายน้ำกันเถอะ
ไว้เช้าก็ไหว้ก็ได้อะ
โถ่ไม่ได้หรอกรถเนี่ยวิ่งได้แค่ตอนกลางคืนนะ ไปว่ายสักนิดเดียวนะแล้วก็รีบกลับมาก่อนเช้าไง ฮะ เออเอาแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮ่า เจ๋งไหมเจ๋งไหมนี่ไง
เฮ้ยเจ๋งมาก
ฮ่า เล่นน้ำทะเลแบบเนี้ยก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงว่ามา
แต่ว่า
เออ
จะมีใครลงไปไหว้จริงๆไหมนะ
นั่นนะสินะ
ลงไปไหว้กันเถอะโดราเอมอน รีบไปก่อนเช้ากัน เร็ว
จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยรอด้วย
ลุยแล้วนะ
เออเจ้าเย้
ยูฮู
เย้
Can prove to be a little embarrassing sometimes. Witness the two fellas you're about to meet. Their names are Stando and Johnny. Now, they're brothers. Now, yes, now, by Germany. Strap yourselves in now, ladies.